ครับผม
ใช่ไหมคะ อ่าโอเค อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่เราทำ นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งใหญ่ข้อแรกนั้นเขามีตัวเลขเยอะแยะมากเลยใช่ไหม ตัวเลขที่เขาระบุมานั้นนะคะ เป็นตัวเลข อ่าเขาเรียกว่า มันเป็นยังไงอ่ะ เป็นลักษณะของ การใช้แบบรูปที่เพิ่มขึ้นไปตามหลักนะ อันนี้พวกเราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ครูแค่ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนในสิ่งที่นักเรียนทำผ่านไปนะคะเอามาดูอย่างข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเก้าบวกห้าเท่ากับ อ่ะตอบอะไรคะ ใครที่ได้แล้ว
สี่ครับ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ ถูกไหม มาดู
สี่ สี่ครับ
อ่าคำตอบของข้อนี้คือสิบสี่ ถ้านักเรียนทำถูก ถ้านักเรียนทำถูกนะ เอาปากกาแดง ครูให้ใช้ปากกาแดงในการตรวจ ติ๊กถูกอย่างนี้ นะ แต่แต่ถ้านักเรียนไม่ถูก ถ้านักเรียนไม่ถูกเอาลิควิดลบแล้วก็แก้ แต่ถ้านักเรียนไม่อยากเอาลิควิดแก้ ให้เอาปากกาแดงนั่นแหละ เขียนข้างหลังเครื่องเขียนข้างหลังตัวคำตอบของนักเรียน เขียนคำตอบที่ครูพาเฉลยอันนี้นี่อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ อ่านักเรียนอาจจะกากบาท นักเรียนอาจจะกากบาทถ้าผิดนะ สมมุติถ้านักเรียนทำผิด นักเรียนกากบาทอย่างนี้ แล้วก็เขียนคำตอบด้านหลังเครื่องหมายกากบาท นะ ก็ได้ นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะ อ่า ต่อไป หลักหน่วยไปแล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะ เก้าสิบบวกกับห้าสิบเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียน
ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบถูกหรือเปล่า
ค่ะ
ร้อยสี่สิบครับ
อ่า โอเค ถูกต้อง ถูกไหม ถูกไหม ถ้าถูกก็ทำเครื่องหมายถูก นะ อ่า นะคะ ต่อไป เก้าร้อยบวกกับห้าร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะ
ถูกแม่
สี่
พันสี่ร้อย
หนึ่ง พัน
พันสี่ร้อยครับ
ร้อยค่ะ
ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่หรือเปล่าล่ะ ไม่รู้สิ อ้าว เฉลย โอเค ถูกต้อง หนึ่งพันสี่ร้อยถูกไหม ถ้าถูกก็ติ๊กถูก ถ้าไม่ถูกก็กากบาท แล้วก็เขียนคำตอบที่มันถูกข้างหลังเครื่องหมายกากบาท หรือไม่ก็เอาลิควิดลบ แต่ว่าปากกาแดงเขียนแก้ดีกว่า มันเสียเวลานะ ถ้าใช้ลิควิด เออนักเรียนคนไหนที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนจดลงไปด้วยนะ อ่า โอเค ต่อไป เก้าพัน บวกกับ ห้าพัน เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งหมื่น
หมื่น
หมื่นสี่พัน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ค่ะ
ใช่ไหม โอเค
ค่ะ
ถูกต้อง อ่า ตรวจให้เรียบร้อยด้วย ถูกก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ อ่า ต่อไป เก้าหมื่นบวกกับห้าหมื่นเท่ากับ
หนึ่งแสน
แสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น
ค่ะ
แสนสี่หมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสี่หมื่นปึ๊บ อ่า โอเค ถูกต้อง หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ ตรวจนะ โอเค ต่อไป เก้าแสนบวกกับห้าแสนเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านสี่หมื่น
แสน
หนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่งล้านสี่แสน ล้านสี่แสน
โอเค ถูกต้อง ถูกก็ถูก ถ้าถูก อันไหนก็ถูกนะ โอเค ทันไหม ทันไหม
ทันค่ะ
ทันนะ ต่อไป
ทันค่ะ
ฝั่งข้อสองนะคะ ทางด้านนี้ อ่า เอ่อ หกบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะนี่
สิบสามค่ะ
สิบสาม สาม
นักเรียนได้สิบสามปึ๊บ อ่า โอเค ถูกต้อง เก่งมาก
ต่อไปเจ็ดสิบครับ
ถูกก็ถูก เอาทีนี้
ต่อไปครับเจ็ดสิบ
มันไม่เหมือนกันแล้วทีนี้ หกสิบบวกกับตืดๆเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ อันตรงเนี้ยต้องเป็นอะไร
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบค่ะ
สิบ
ใช่ไหม
เจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับ โอเค ถูกต้อง ถ้าตรงนี้ถูกนักเรียนก็ติ๊กถูก ทำเครื่องหมายถูกด้วยนะ ให้ตรวจทุกอันนะ ทุกทุกอัน เพราะว่าครูจะเช็คว่านักเรียนตรวจหรือเปล่า ต่อไป ตรงนี้ค่ะ ต้องเป็นตัวตั้งใช่ไหม ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้บวกกับเจ็ดร้อยเท่ากับหนึ่งพันสามร้อยอันนี้
หกร้อยค่ะ ร้อยค่ะ
หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยค่ะ
อ่า โอเค หกร้อยถูกต้อง
ถูกว่า
ถูกไหม ถูกก็ถูกนะ
ถูก
ถ้าไม่ถูกก็แก้
ครับถูกครับ
ถูกครับ ถูกครับ ถูกครับ
มีใครไม่ถูก เอ้ยไม่ใครไม่ถูกไหม ถ้าคนไหนไม่ถูกก็แก้นะ
ไม่มีนะครับ
ต่อไปนะคะ หกพันบวกเจ็ดพันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพันใช่ไหมคะ
หนึ่งหมื่นสามพันครับ
หนึ่งหมื่นสามพันครับ เฉลย
ถูก
อ่า หนึ่งหมื่นสามพันถูกต้อง
เห็น
ตรวจด้วย ถูกไหม ถูกก็ถูก อ่า ต่อไปนะคะ
แอกแอก
อะไรก็ไม่รู้ บวกเจ็ดหมื่นเท่ากับหนึ่งแสนสามหมื่น
ค่ะ
หกหมื่นครับหกหมื่น
หกหมื่น
อะไรดี
หมื่นหกหมื่น
ค่ะ
หกหมื่นค่ะ หกหมื่นครับ
ค่ะ
อ่ะเฉลย หกหมื่น
เย้
อ๋อ
เย้
หมื่น
ต้องรอวันนะวันเออเบอร์ก่อน
อ่านะคะ ต่อไป หกแสนบวกกับอะไรก็ไม่รู้เท่ากับ
ว่าน่าจะถูกหมดแน่เลย เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
แสนครับ
แสน
ล้านสามแสนอะไรดี
เจ็ดแสนค่ะเจ็ดแสน
เจ็ดแสน ค่ะ
เจ็ดแสนค่ะ
แสนครับ
ฮะอะไรนะ
เจ็ดแสนครับเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนค่ะ
อ่ะเจ็ดแสนถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบเจ็ดแสน
สองพันลบอะไรเหลือเจ็ดร้อยห้าร้อยเอ้ยเจ็ด
อ่ะ ทันไหม มีใครผิดตรงไหนไหมคะ
พัน ห้าร้อยห้าร้อย
มีใครผิดไหม ถ้าผิดก็เอาปากกาแดงนะคะแก้เขียนแก้เอา
เออเมื่อสอง
ทันนะ โอเค จะไปต่อข้อสองใหญ่แล้วนะ
เลขหาพันอ่ะ
อ่า ไปแล้วนะคะ อ่า ทีนี้มาดู คุณต้นหลิวทันไหมคะ คุณต้นหลิวน่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
คุณต้นหลิวทันหรือเปล่า
ถูกหมด จบ
อ่า ถามไม่ตอบนะ อ่า โอเค มาดูข้อสองใหญ่ เขาบอกว่าให้ใช้แบบรูปช่วยหาผลบวก
ใช้ รูปแบบช่วย
อันนี้ง่ายเอง แปดบวกหนึ่งเป็น
เก้าครับ
เก้า
เก้า
เก้าเก้า
ใช่เก้าไหม โอเค เก้าถูกต้องนะคะ
เก้า
ต่อไป แปดสิบบวกกับสิบ
เก้าสิบเก้าสิบ
ค่ะ
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
เก้าสิบครับ ใช่หรือเปล่ามาดู
สิบครับ
ครับอ่าโอเค เก้าสิบถูกต้อง อ่า นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ข้อสองทางนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ไปทีละข้อ ทางนี้นะคะ ข้อสองเขาบอกว่า
เท่ากับสิบใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะอะไร
ข้อสองคือสิบใช่ไหมคะ
เอาใหม่ค่ะ คุณต้นหลิว
สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบใช่ไหมคะ
อ๋อ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆน่ะ
ใช่
โอเคครับ อ้าว ทำไมครูไปอันนี้ก่อน อ้าว ไม่เป็นไร เอาอันนี้ก่อนก็ได้ ครูไปอันนี้ก่อน <laughs> เอาดูข้อสามก่อนนะ ข้อสาม ข้อสองครูไม่ไป ครูไปข้อสาม ไม่เป็นไร เอาข้อสามก่อน ด้านล่าง อ่าอันนี้ครูเฉลยมาแล้ว หกบวกสามเท่ากับเก้า อ่ะตรวจนะ
ถูกเลย
หาเมาส์ครูมันข้ามไปไม่เป็นไรอ่ะโอเค
ไข่เลย
ต่อไป หกพัน หกพันบวกกับสามพันเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน
เก้าพันไอ้เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ไอ้เก้าพันนั่นแหละ
เก้าพัน อ่ะสรุปจะเอาเก้าพันหรือเก้าหมื่นนะ
เก้าพันค่ะ เก้าพัน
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 เอามาดูเฉลย
สิบ
เก้าพัน นะคะ ไม่ใช่เก้าหมื่นนะ ใครบอกเก้าหมื่น เห็นไหมนักเรียนอาจจะหลงลืมใช่ไหม อ่า
ใช่คุณครู
อ่า ทีนี้มาดูฝั่งนี้
พูดผิด
อ้าว ทีนี้มาดูทางนี้นะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ อย่างที่เราบอกมาใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ใช่แล้ว
สามบวก ใช่ค่ะ
ตรวจนะคะ อย่าลืมตรวจด้วยนะ
ถูกตั้ง
ถ้าถูกก็เอาเครื่องหมายถูกเขียนลงไป
ตั้ง
ถ้าผิดก็กากบาทแล้วก็แก้ ข้างหลังคำตอบที่ผิดนั่นแหละ อ่ะ ต่อไปสามร้อยบวกกับเจ็ดร้อยเป็นเท่าไหร่คะนี่
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน
พัน อ่า ถูกต้อง โอเค ถูกไหมถูกไหม ถ้าถูกก็ถูกนะคะ
ครับ
อ่า ต่อไป ห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ เอานี้ง่ายมากเลย
สิบค่ะ
สิบ
สิบค่ะ ปั๊บเข้าไป อ่า ถูกต้องตอบสิบ ถูกไหม ถ้าถูกก็ถูก ถ้าไม่ถูกก็กากบาท แล้วก็เขียนแก้ด้านหลังเครื่องหมายกากบาท
ไม่ต้อง
อ่ะต่อไปค่ะ ตรงนี้ห้าหมื่นบวกกับห้าหมื่นเท่ากับอะไร
หนึ่งแสน
หนึ่ง
แสนแสน
ค่ะ
แสน
ครับ
แสนครับ ใช่ไหมคะ ถูกหรือเปล่า ปั๊บโอเค
ถูกครับ
เก่งมาก ถูกต้อง
เย้ ถูก
ถูกก็เขียนถูกลงไปนะ อ่ะ ต่อไปไปดูข้อสามใหญ่ด้านล่างนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เขาบอกว่าให้หาผลบวกโดยคิดในใจ เจ็ดร้อยบวกเจ็ดร้อยเป็นเท่าไหร่ เอาใครตอบ
หนึ่งพันสี่ร้อยค่ะ
พันสี่ร้อยปั๊บ
หนึ่งพันสี่ร้อยครับ
ถูกต้อง อันนี้เป็นคณิตคิดเร็วนะ สี่พันบวกเก้าพันเป็นเท่าไหร่ เอาใครจะตอบ ตอบ
สามหมื่นครับ
หนึ่งพัน
<laughs> สามหมื่น
สามพันครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสาม
ครับ
ห
พัน
นึ่งหมื่นสามพันค่ะ
อ่ะเฉลย หนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งพันสามหมื่น
หนึ่งหมื่น แวบแรกคุณได้ยินบางคนบอกว่าสามหมื่นก็มี อาจจะเร็วเกินไปนะ มันก็เลยลิ้นพลิก อ่ะต่อไปเก้าหมื่น เก้าหมื่นบวกหกหมื่นได้เท่าไหร่ ตอบ
หนึ่งแสนห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
แสนห้าหมื่น
แสน
หนึ่งพันหนึ่งได้
พันค่ะ
หนึ่งหมื่น
อ่า หลากหลายคำตอบ เอาเฉลย
ห้าหมื่นค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น เอาอย่าลืมตรวจด้วยนะ ตอบจนลืม ถ้าถูกอย่าลืมติ๊กถูกด้วย เออ อ่า ต่อไปข้อสุดท้ายของหน้านี้ หกแสนบวกแปดแสนเท่ากับ นะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่งล้านสี่แสน
ล้านสี่แสน
ครับล้านเจ็ดแสนครับ
ล้านสี่แสนครับ โอเคเฉลย
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านสี่แสนถูกต้อง
ค่ะ
อ่า ตรวจด้วย
เออย่องมาได้เดี๋ยวก่อนบาง
อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้บางคนไม่เข้าใจที่ถามครูมา เราใช้วิธีการใช้แบบรูปในการหาคำตอบก็คือ เอาตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์บวกกันก่อนใช่ไหม อย่างเช่น เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ก่อนนะ อ่า เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เดี๋ยวนะ เจ็ดบวกเจ็ดจะเป็นสิบสี่แล้วทีนี้เราได้สิบสี่แล้วเราก็
เราเอาศูนย์บวกกันก่อนค่ะ
เออ เราไปเอาเลขศูนย์มานับดู ตัวตั้งกับตัวบวกมีกี่ตัว อย่างเช่นอันเนี้ย มีเลขศูนย์สองตัว เราก็เอามาเติมใส่สองตัว เหลือนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราเอาสี่บวกกับเก้าก่อน
เย้ถูก
สี่บวกเก้าเป็นสิบสามใช่ไหม
ถูกหมดหน้าเลย
เสร็จแล้วเราไปนับตัวเลขศูนย์ มันมีกี่ตัวคะนี่ อันที่ครูขีดอยู่นี้มีกี่ตัวคะ
สามค่ะ
สามตัวแล้วก็เอาเลขศูนย์สามตัวมาต่อตูดมันลงไปอย่างเงี้ย วิธีการนะคะใครที่บอกว่าไม่เข้าใจวิธีการก็คือเอาเลขศูนย์เอาตัวเลขที่ไม่ใช่เลขศูนย์บวกกันก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปนับเลขศูนย์มีเท่าไหร่แล้วก็เอามาเติมต่อตูดมัน นะ โอเค ทันไหมคะ
ทันค่ะ
อ่าเด็กชายอัครกิจถ้าไม่ทันตรงนี้เดี๋ยวครูจะส่งใบงาน
ทันครับ
ไปก็ทำส่งก็ได้นะ อัครกิจทันไหม
ทันอยู่ครับทันอยู่ครับ
โอเคดีมากโอเคดีมากเลยอ่ะต่อไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเนาะใช่ไหมคะ
ทัน ยี่สิบเอ็ด
สาม
หน้าที่ยี่สิบตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าต่อไปยี่สิบเอ็ดนะใช่ไหม ดูช่วยครูด้วยนะเผื่อว่าครูหลงลืมบ้าง หน้ายี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออดูช่วยครูด้วยนะโอเค
ใช่
มา
หน้ายี่สิบเอ็ดโจทย์เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่อนมันว่าน
ครับ
ค่ะ
ข้อหนึ่งใหญ่โจทย์อย่างนี้ใช่ไหมข้อยี่สิบเอ็ดอ่ะเอ้ยหน้ายี่สิบเอ็ดอ่ะ
คอ
อ่าหน้าที่ยี่สิบเอ็ดข้อแรก
ครับ
นี่ข้อแรกนะ ห้าลบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ
สองครับ
สองค่ะ
แปดค่ะ
นั่นมีคนตอบแปด
สองค่ะ สองค่ะสองครู
สองสองสองค่ะ
สองครับ
สอง
ว่าแล้วไง
สอง สอง
ทำไมใครตอบแปดเมื่อกี้ทำไมได้แปดเล่า
สอง
ฮะ
สอง
ผู้หญิงครับ
นั่นแหละ
ผู้หญิงผู้
นั่นแหละค่ะใครตอบแปดเมื่อกี้ทำไมได้แปดเรา ฮะ เราไปบวกกันใช่
เนี่ย
สอง
ประเทศถึงบ่อยากหูมากๆเลย
ไหม
สองค่ะ
สองครับ
เออ นักเรียนเมื่อกี้ตอบแปดมา
ครูครับ ครูครับพี่
ว่า ใครเรียกคะ
ครับ
คะว่า
ถึกแล้วนะ
นี่แหละ
แล้วแต่อดขางอยู่ขอนี่
ที่จริงผมก็ แล้ว
เรียกครูล่ะเมื่อกี้
มัน ดีๆมันเป็น
ได้
ครู
ใครเรียกครูนะ
เจ็ดลบแปด
ดีแล้วครับ
เดี๋ยวมันต้องเอา ต้อง
ไอ
เอาเจ็ด้เอาสิบเจ็ดไว้ในใจ
กี้ ไอ้เมื่อกี้ใครตอบแปดนั้นผิดเลยนะคะอันนี้มันเป็นวิธีลบนะที่เราตอบผลแปดมานั้นมันคือผลบวกนะนะไม่ใช่เด้อ
ในใจ แปด เก้า
แย่เด้อ
เอ็ด
อ่ะข้อนี้ตอบอะไรคะห้าลบสามเท่ากับ
สองสิบสาม
สองค่ะ
สองครับ
สองครับสองค่ะป๊าบโอเค
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเก้า
สองนะคะ
ปั๊บไปเป่าปั๊บปั๊บปั๊บ
มันเป็นวิธีลบนะลูก
เก้า
ใครบอกครูว่าแปดเมื่อกี้เธอไปหาเป็นผลบวกมาเธอแก้นะ
เก้า
อ่านะคะ
แสนเก้าแสน
ต่อไป ห้าสิบลบสามสิบเป็นเท่าไหร่คะนี่
ขอบ ยี่สิบ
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 ยี่
ยี
สิบ
่สิบ
บอกแล้ววิธีลบอดเก่งโนวัน
อ่ะ ยี่ สิบใช่หรือเปล่า โอเค
ไหน
ถูกต้อง
เดี๋ยว
ยี่สิบ
สองร้อยกับสองร้อย
แยกเสียบ ต่อไปห้าร้อยลบกับสามร้อยเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน
มัน easy มากเลยครับ
สอง
สอง
คุณครู
ร้อย
ร้อย
สองร้อยถูกไหม
ร้อยค่ะ
อ่าสองร้อยถูกต้องนะ ถูกเลย ต่อไปห้าพันลบกับสามพันเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน
สองพัน
กี่มาแล้ว สองยี่สิบสองร้อยอันนี้ก็ต้องเป็น
สองพัน
สองพันถูกต้องนะคะตรวจด้วยนะ ตรวจด้วยนะ อย่าลืมตรวจด้วยอ่ะต่อไปค่ะห้าหมื่นลบกับสามหมื่น
และสองหมื่น
สองหมื่นครับ
สองหมื่นครับสองหมื่นค่ะ เฉลยปั๊บสองหมื่นถูกต้องอ่า
ถูก
ต่อไปห้าแสนลบกับสามแสนเป็น
สองแสนค่ะ
สองแสนค่ะสองแสนครับ เฉลยอ่าสองแสน
ถูก
ต้องนะอ่าฝั่งนี้ทีนี้
ครับ
ก็สองทางนี้ค่ะ
ทำไมครับ
สิบสองลบห้าเท่ากับเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดค่ะ
ตัวอันนี้เสร็จก่อนครับ
ได้อะไรเท่าไหร่
ลืม
เจ็ด
เอาไม่ผมเล่นไงเลย
เฉลยอ่าเจ็ดค่ะ ถูกต้อง หรือนับง่ายๆนะห้านับไปเท่าไหร่ได้สิบสองห้านับไปเจ็ดได้สิบสองนั่นแหละนะคะ ต่อไปอันนี้ไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบลบอะไรก็ไม่รู้เท่ากับเจ็ดสิบอะไรล่ะ
เจ็ดเอ้ยห้าสิบค่ะ
เราก็สังเกตจากอันด้านบน
ห้าสิบค่ะ
ป้าอ่าจากห้าก็เป็นห้าสิบใช่ไหมอ่า ต่อไป
อะไรครับ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะลบห้าร้อยเท่ากับเจ็ดร้อยอะไรล่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อย
พันสองร้อยครับหนึ่งพันสองร้อยค่ะ เฉลยอ่าหนึ่งพันสองร้อยค่ะ ถูกต้องถูกด้วยนะ
หนึ่งพันสามร้อยอ่ะ
หนึ่งพันสามร้อยก็ผิดสิคะคุณพิพัฒน์ผิด <laughs> เขียนแก้ด้านหน้าก็ได้นี่ด้านหน้าเธอเธอเขียนหนึ่งพันสามร้อยมาเธอก็ผิดแล้วนี่ แก้ด้วยเอาปากกาแดงนั่นแหละค่ะเขียนแก้นะอ่าโอเค ต่อไปหนึ่งหมื่นสองพันลบอะไรก็ไม่รู้เท่ากับเจ็ดพันอะไรล่ะ
จะลองโทรมา
งานครับ
ห้าพันค่ะ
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 อ่ะเฉลยเฉลยแล้ว
เออเป็นยังไงอยู่ดีแม่งบ่
ห้าพันถูกต้อง
เออ เออ
ใครตอบห้าพันถูกต้อง
เออว่าเป็นหยังอันเด็กน้อยอันน้องบิวมันเอาโทรศัพท์ยายอันเรียนหนังสืออันตาสามอนเนาะอันก็เลยบ่ค่อยได้โทร
เดี๋ยวนะครูปิดไมค์ก่อน
บิวปิดไมค์บิวปิดไมค์
ครูปิดไปแล้ว อ่าญาติพี่น้องถามหาอยู่ดีไม่แห้ง อ่าอยู่ดีไม่แห้ง อ่าเอาข้อต่อไปดีกว่าหนึ่งแสนสองหมื่นลบกับห้าหมื่นเท่ากับอะไร
เจ็ดพันเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเอามีคนตอบเจ็ดพันด้วยเหรอ
เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นครับครู
เจ็ดหมื่นครับครู
ตอบเจ็ดหมื่นนะ อ่า ถูกไหมถูกก็เขียนเครื่องหมายถูกไป
ถูก
ต่อไป
เจ็ดพัน
เอาใครตอบเจ็ดพันไม่ถูกนะอ่ะต่อไปค่ะ อะไรก็ไม่รู้ลบห้าแสนเท่ากับเจ็ดแสนอะไรดีล่ะ อะไรก็ไม่รู้
สองแสน
หนึ่งล้านสองแสน
ล้านสองแสน
ครับ
หนึ่งล้านสองแสน
หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสองแสน
แสนค่ะ
ต้องนะคะตรวจอ่าตรวจให้เรียบร้อยอ่ะตรงนี้นักเรียนทันไหมคะตรงนี้
ทันครับ
ทันครับ
ครับคุณอัครกิจทันไหมคะอัคร
ทันครับ
โอเคดีมาก
ไม่ทันค่ะ
ใครไม่ทันคะอ่าโอเคคุณเฉลยแล้วคุณบิวตรวจเลยเมื่อกี้ น่าจะเป็นผู้ปกครองเธอ ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นไร นี่คำตอบแต่ละอันอยู่ตรงนี้ อ่าตรวจ ถ้าตรงไหนไม่ถูกบิวแก้ปากกาแดงเขียนคำตอบที่ถูกลงไปนะ โอเค ไม่เป็นไรคุณรออยู่ อ่าเสร็จหรือยัง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
คุณบิวเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไปแล้วนะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองใหญ่ ข้อที่สองใหญ่นะคะ มาดูข้อแรกนี่
หนึ่ง
เก้าลบแปดเหลือเท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
อ่าง่ายๆเองมีเก้าหารออกแปดก็ต้องเป็นหนึ่งค่ะเก้าสิบลบแปดสิบราคาเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
สิบค่ะ โอเค ถูกต้อง อย่าลืมติ๊กถูกด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจด้วยอ่ะต่อไปฝั่งนี้มันจะไปโผล่ฝั่งไหนเนี่ยคุณไม่รู้เอาอันนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนมันน่าจะมาโผล่ตรงนี้สิบเจ็ดลบแปดเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน
แปดค่ะเก้าค่ะเก้าครับเก้าครับ
แปดเอามาดูตอบอะไรปาบตอบเก้านะอ่าถูกไหมถูกก็ติ๊กถูกนะ ต่อไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะลบแปดร้อยเหลือเท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อยครับเก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยค่ะถูกต้องอ่าต่อไปฝั่งนี้อ่าสิบสามลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
แปดค่ะ
แปดค่ะ ดูซิว่าใช่แปดไหมโอเค ถูกต้อง
แปดครับ
หรือง่ายๆ นับห้าไปเท่าไหร่ได้สิบสามก็เป็นแปดนั่นแหละ ต่อไปหนึ่งร้อยสามสิบลบห้าสิบเป็นเท่าไหร่คะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบค่ะแปดสิบค่ะ โอเค ถูกต้อง ติ๊กถูกด้วยถ้าถูกนะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ตรงนี้สิบเอ็ดลบเจ็ดเป็น
แปด
ค่ะ
นับไปเท่าไหร่ได้สิบเอ็ด
สี่ครับ
สี่ครับ โอเคถูกต้อง ต่อไปนะคะหมื่นหนึ่งพันลบเจ็ดพันเป็นเท่าไหร่
สี่พันครับ
สี่พันครับ
สี่พันครับสี่พันค่ะปึ๊บอ่าเก่งมากถูกต้องนะคะ ทันไหมทันไหมทันนะ ต่อไปข้อสามใหญ่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหาผลลบโดยคิดในใจอ้าวคณิตคิดเร็วห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเป็น
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยค่ะ
โอเคถูกต้องคณิตคิดในใจแล้วก็คิดเร็วด้วยหนึ่งหมื่นห้าพันลบแปดพันเท่ากับ
เจ็ดพันครับเจ็ดพันค่ะ
พันค่ะเจ็ดพันครับป้าเขาให้
อะไร
ต้องนะคะเจ็ดพันหนึ่งแสนสี่หมื่นลบเจ็ดหมื่นเท่ากับ
เหลือหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นแปดแปดหมื่นครับเจ็ดหมื่นครับ
เอามีแปดหมื่นด้วย
ครับเจ็ดหมื่นค่ะ
เออมีคำตอบหลากหลาย
ค่ะ
ตอบอะไรดีล่ะเนี่ย มีแปดหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่นก็ถูกเอีย
ใครผิดนะใครผิดตอบเมื่อกี้แก้ด้วยนะเออแก้ด้านหลังนี่แหละ ใครตอบเจ็ดหมื่นเอ้ยใครตอบแปดหมื่นมั่ง ใครตอบหนึ่งหมื่นมั่งนะแก้นะ ผิดแล้วก็แก้ลงไปนะคะ ว่ามันผิดอะไรอ่ะ เออนะวันนี้ต้องตอบเจ็ดหมื่นนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วแหละ ต่อไปข้อสุดท้ายหนึ่งล้านเจ็ดแสนลบแปดแสนเท่ากับ
เก้าแสนครับ
เก้าแสน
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 เก้าแสนตอบเก้าแสนเฉลยปาบเก้าแสนถูกต้องอ่านะคะถูกก็ถูก โอเค ใครถูกหมดเลย ใครถูกหมดทั้งสองหน้าเลย
ผม
ครับ
อ้าว
ผมครับ
ใครถูกหมด
อันที่
สองหน้า
ที่ขีดลบเลย
ใครถูกสองหน้าทำสัญลักษณ์อย่างนี้ ใครถูกทั้งสองหน้าทำสัญลักษณ์อย่างนี้ อะไรคุณทำสัญลักษณ์อะไร
ครับ
ใครถูกสองหน้าทำสัญลักษณ์อย่างนี้ อันนี้คือ
ใครไม่ถูกอ่ะ
mini heart มีกี่คนทำค้างไว้ครูจะดู เดี๋ยวครูจะลงคะแนนให้สำหรับคนที่ถูกหมด มีคุณโคชชมพูกิติยากรอ่าคุณใบหมอนใครอีก เอาทำค้างไว้มิ
อันนี้ผิดหนึ่ง อันนี้ผิดหนึ่ง
ชานนท์คุณพิชานัน
กับผิด ถูกหมดโอ้โหแก
ใครอีกเอาค้างไว้ครูยังลงคะแนนไม่เสร็จ คุณสุปมิตร
อะไรครับ
นัน
เดี๋ยวเรียนนี้เสร็จก่อน
อะไรอะไรอีก เอ้าทำไมไม่เปิดกล้องล่ะคะคุณเอกดาพีรวิทย์แล้วก็เอกวินนี่เออไม่รู้เลย โอเค
ครับไปดูอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไร ใครผิดสักประมาณหนึ่ง
ครูไปนี่ก่อน
ผมผิดสองข้อครับ
อ่าหนึ่ง
ข้อค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
หมดเลยครับ
แก้หรือยังคะคนที่ผิดน่ะคนที่ผิดน่ะแก้หรือยัง อ่า
ได้เลย
แก้แล้วนะ โอเคดีมากเลย ใครผิดน้อยลงไปก็ไม่เป็นไร รอบหน้าเรามาค่อยมาทำใหม่นะคะ อ่า
ผมผิด
โอเค วันนี้หมดเวลาในคาบวิชาคณิตศาสตร์แล้วครูไม่ได้ให้นักเรียนเขียนอะไรลงสมุดนะ ยกเว้นคนที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ โอเคนะ
เย้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วันนี้นะคะคณิตศาสตร์ไม่ได้มีการบ้านอะไร เพราะว่าครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ
อ่าโอเค ตอนนี้หมดเวลา